เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม Sanada Hiroyuki เนี่ยครับเจ้าของมีมแห่งความตายเนี่ยถึงชอบรับบทให้ตัวเองเนี่ยมีจุดจบเป็นแบบนั้นกัน เรียกได้ว่านะครับทุกวันนี้ครับเขานะครับกลายเป็นไอคอนมีมแห่งความตายไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับชายที่ชื่อว่า Hiroyuki Sanada นักแสดงแอคชั่นมาเท่ชาวญี่ปุ่นครับเหตุนะครับเป็นเพราะว่าหนังที่แกไปแสดงหรือไปปรากฏตัวในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะ The Avenger หรือ John Wick เนี่ยนะครับก็ไม่วายที่จะต้องตายแบบระทมทุกทีครับผมซึ่งประเด็นนี้นะครับตัวของเขานะครับได้ให้มุมมองกับการรับบทแบบนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากๆครับโดยเขาบอกว่าเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับเขานะครับรักในการแสดงบทที่ต้องมีจุดจบแบบนี้มากๆเลยแหละครับผมแม้ว่าการที่ตัวเขานะครับจะต้องแสดงแล้วท้ายที่สุดตัวละครนั้นเนี่ยมันจะต้องจบด้วยความตาย แต่บางครั้งนะครับหากมองเข้าไปลึกๆเนี่ยการรอดชีวิตจนจบเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่หนทางสู่ความสุขเสมอไปครับโดยเฉพาะกับหนังดราม่าซามูไรเนี่ยการตายอย่างมีเกียรติเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับซามูไรครับผมดังนั้นนะครับผมไม่ว่าจะรอดหรือตายในเรื่องนะครับสิ่งนั้นมันไม่สำคัญเลยครับขอแค่บทกับเนื้อเรื่องเนี่ยมันดีก็พอครับและนี่นะครับก็คือแก่นแท้ของแนวคิดของ Sanada Hiroyuki นั่นเองครับผมและล่าสุดตอนนี้นะครับเขาก็กำลังมีผลงานใหม่ที่กำลัง on air Disney Plus นะครับผมนั่นก็คือโชกุนและเรื่องนี้เขารับบทนำเองด้วยนะครับผมส่วนหนทางของตัวละครที่เขาแสดงเนี่ยจะรอดหรือตายอีกครั้งตามสไตล์ของเขาเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปเอาใจช่วยกันนะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง